สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วครับ <coughs> วันนี้ผมได้มาถ่าย อี พี เก้า ที่ช่องไก่นะครับ กาญจนบุรี เป็นสถานที่ที่สงบ เงียบ แต่ว่ามีสตอรี่มากมายที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ตอนสมัยสงครามโลกนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ อี พี เก้า ผมคงไม่ย้อน อี พี หนึ่งถึง อี พี แปด แล้วนะครับ อี พี เก้า ในวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เขาบอกว่าทัศนคติมีวิญญาณนะครับ ทัศนคติมีวิญญาณ วิญญาณทั้งดีและวิญญาณทั้งไม่ดี คุณครับ มนุษย์มนุษย์ทุกคนก่อกำเนิดของการกระทำเกิดขึ้นจากความคิด หากแม้เมื่อไหร่ก็ตามเลยครับ คุณมีวิญญาณของทัศนคติบวก รวมเข้าอยู่ในตัวคุณ เราจะรู้สึกว่าชีวิตมีความสุขกับการกระทำทุกๆการกระทำ ไม่ว่ามันจะล้มเหลวหรือมันจะสำเร็จ เพราะถ้าเราล้มเหลวเราก็บอกว่าโชคดีจัง เรามีประสบการณ์ เรามีบทเรียน เราได้เรียนรู้ แต่ถ้าสมมติว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของความลบแล้วเนี่ยก็มันเป็นวิญญาณความลบเข้าไปหาตัวเรา เราจะรู้สึกทุกอย่างอึดอัดเครียด ทรมาน ลำบาก แล้วก็ไม่อยากจะอยู่ เพราะนั้น อี พี เก้า ผมอยากจะพูดว่าทัศนคติมีวิญญาณ เพื่อนๆครับ เราทุกคนไม่ได้ตกฟากในเลิกของสมบัติพินาศ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องซวยไปตลอดชีวิต หรือโชคร้ายไปตลอดชาติ นะฮะ เขาบอกว่าฝนยังมีวันหยุด ลมยังมีวันพัดที่จะพักได้ ดังนั้นมนุษย์ทุกคนไม่ได้ว่าเขาเกิดมาทั้งชาตินี้แล้วเนี่ยเขาจะมีแต่ความโชคร้ายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตไม่ใช่เลย เพื่อนๆครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราต้องปรับทัศนคติครับ ถ้าเรามีทัศนคติที่บวกกับทุกๆเรื่องแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่านี่คืออีกซีรีส์หนึ่งของชีวิตที่มันเกิดเข้ามาในชีวิต ไม่ได้หมอผมมานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยผมไม่เคยมีเรื่องที่มันทำให้ผมต้อง เครียดหรือเสียใจหรือลำบากใจหรือล้มเหลวนะครับ มันเกิดขึ้นกับทุกคนครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ อย่าทำตัวให้เหมือนคนที่เพิ่งหย่านม อย่าทำตัวให้เหมือนคนที่เพิ่งหย่านม ที่ว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นไปทุกๆเรื่อง เราต้องพึ่งพาอาศัยตัวเองครับ เขาบอกท่ายืนที่เท่ที่สุดก็คือท่ายืนด้วยขาของตัวเองนั่นเอง เพื่อนๆครับ ถ้าสมมติว่าชีวิตเนี่ยนะครับมันเหมือนโรงหนัง ทุกๆคนจะได้บัตรฟรีหนึ่งใบ ทุกๆเช้าที่คุณได้ตื่นนอน ถ้าชีวิตของเรามันเป็นชิงช้าสวรรค์ คุณจะได้รับบัตรขึ้นชิงช้าสวรรค์ทุกๆวัน ถ้าคุณได้ตื่นนอน อันเนี้ยก็เรียกโบนัสนะฮะ เพราะอย่างน้อยสุดเราจะได้ตื่นมาได้เห็นโลกใบนี้ ได้เห็นสิ่งสวยงาม ได้ขอบคุณ ได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้ทำงานสิ่งที่เรารัก หรือทำในสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำเพื่อนไหมครับเขาบอกว่าหลายหลายคนเนี่ยครับส่วนใหญ่นะรู้ว่าจะชีวิตของคนอื่นต้องทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาต้องทำอะไร หลายๆคนบอกว่าไม่เคยสามารถที่จะหัวเราะกับเรื่องตลกที่เคยเล่าไปแล้ว แต่ทำไมเราจะต้องร้องไห้กับเรื่องที่มันเรื่องซ้ำเดิมๆอยู่เล่าครับ เพื่อนๆครับ เป้าหมายมีค่าเท่ากับคุณค่าบวกกับความหมาย เป้าหมายเท่ากับคุณค่าบวกความหมาย ถ้าเรามีเป้าหมายในชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตเราจะมีคุณค่าและมีความหมายมากมายมหาศาล มีปรัชญาจีนเขาพูดคำหนึ่งว่า ยากก่อนสบายที่หลัง คุณเชื่อไหมครับส่วนส่วนใหญ่ไม่มีใครอยากทำเรื่องยากก่อนเลย คนส่วนใหญ่ก็คืออยากจะทำเรื่องง่ายๆ ก็ดีนะครับทำเรื่องง่ายๆจะรู้สึกว่ามันไม่ยาก แล้วค่อยๆทำแล้วค่อยๆสะสม บวกเป็นพลังใจทำให้จิตใจมีความมุมานะและพยายาม ค่อยๆเป็นไปทีละก้าวทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้น จนประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวในที่สุดก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเรายากก่อนและสบายที่หลังเนี่ย มันจะสวนทางกันเลย มันจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นมากมาย เพราะอะไรฮะ เพราะเราได้ทำเรื่องที่ยากก่อนแล้วเนี่ย อีกหน่อยเราเจอเรื่องอะไรที่มันง่ายๆ เราจะรู้สึกว่าเรากล้าที่จะผ่านพ้นไปโดยที่ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ผมโชคดีครับที่ผมทำzhulian แล้วผมได้พบกับเรื่องยากๆก่อน ในตั้งแต่สองปีแรกที่ผมได้เริ่มต้นทำ จนผมรู้สึกว่าอืม เมื่อเราผ่านเรื่องใหญ่เรื่องโตเรื่องยากมาแล้วเนี่ยเรื่องอื่นที่เกิดขึ้นในชีวิตก็เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยหมูหมูสเต๊ะเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ คุณจะเจอเรื่องยากก่อนหรือเรื่องง่ายก่อนนะผมไม่ทราบแต่ทุกเรื่องที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต มันให้สิ่งสวยงาม ซึ่งเป็นบทเรียนกับเราทั้งสิ้น ประสบการณ์บางเรื่องเนี่ยนะครับใช้เงินซื้อกันไม่ได้เลยจริงๆแล้วเมื่อเราผ่านเรื่องยากไปแล้วเนี่ยเรื่องง่ายๆก็จะกลายเป็นเรื่องสบายๆนะครับวันนี้ผมอยากจะฝากใน อี พี เก้าอีกห้าข้อนะครับอันที่หนึ่งเขาบอกว่า เห็นคนอื่นเขามี คุณต้องไปดูตอนที่เขาทำ เห็นคนอื่นเขามี คุณต้องไปดูตอนที่เขาทำคุณครับคุณอย่าดูว่าเอ่อยี่สิบสามปีแล้ววันนี้zhulianเป็นแบบไหนยังไงคุณต้องไปดูที่วันที่ผมทำครับ ผมเหนื่อยมาก เรียกว่าไม่สามารถนับเม็ดเหงื่อได้เลย แต่ สิ่งนั้นมันโคตรคุ้มเลยครับเพราะมันมีการลงทุนทั้งชีวิต ผมมีนิสัยอย่างหนึ่งคือนิสัยสุดโต่งครับ ถ้าผมจะทำอะไรแล้วผมต้องทำให้ถึงที่สุด พยายามถึงที่สุดจะสำเร็จหรือล้มเหลวไม่มีปัญหาแต่เราต้องพยายามให้ถึงที่สุด อันที่สองเขาบอกว่า ความพิการของมนุษย์หลายๆคนเกิดจากทัศนคติที่แย่ คุณครับอย่างที่คิดผมเกริ่นนำแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเริ่มต้นจากคำว่าทัศนคติแย่ ทัศนคติลบหลายคนนะครับทุกวันนี้ยังไม่สามารถฟื้นตัวเองขึ้นจากโควิดได้เลย จมจมอยู่กับอดีตทำไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อไม่ได้ไม่มีคนเศรษฐกิจไม่ดีก็คุณคิดอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะฮะหลายคนสุดท้ายบอกว่ามันทำไม่ได้ละกลับไปทำไร่ไถนาดีกว่าไปปลูกผักปลูกหญ้าไปนั่นก็แล้วแต่อันนี้ของคุณแต่เพียงแต่ว่านั่นแหละคือคุณเริ่มต้นแพ้ละ นะครับ นะเพราะนั้นคุณครับดึงตัวเองกลับมา เอาทัศนคติที่ดี นะฮะเพราะนั้นอันที่สาม อันที่สามเขาบอกว่าเลื่อย นะครับ เลื่อยมันสามารถเลื่อยต้นไม้ได้แต่คุณเชื่อไหมว่าด้าย ด้ายเส้นเล็กๆเนี่ยมันก็สามารถเลื่อยต้นไม้จึงขาดได้ ด้ายเส้นเล็กๆสามารถเลื่อยต้นไม้จึงขาดได้ นะน้ำมันหยดลงไปทุกๆวันเนี่ยหินมันยังแตกได้กร่อนได้นะครับเพราะอะไรฮะเกิดจากการยืนหยัดครับเพราะนั้นทุกอย่างในโลกใบนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำคุณอยากจะได้แล้วคุณตัดสินใจที่จะลงมือทำมาแล้วคุณต้องมีคำว่ายืนหยัดเท่านั้น ยืนหยัดคือยืนขึ้นแล้วหยัดยืนอยู่กับรอยยืนที่ของคุณนั้น นะครับห้ามถอยหลังเด็ดขาดก้าวได้แต่ข้างหน้าเท่านั้น อ่าอันที่สามแล้วอันที่สี่เนี่ยครับอันที่สี่เขาบอกว่า เวลาช่างไม่มีน้ำใจกับคนที่มีจิตใจที่ลังเล เวลาช่างไม่มีน้ำใจกับคนที่มีจิตใจที่ลังเล คิดจะทำอะไรแล้วก็ต้องลงมือทำอย่างตั้งใจอย่าลังเลนะครับแต่ก่อนที่คุณจะลังเลเนี่ยคุณตัดสินใจให้เด็ดขาดก่อนว่าทำหรือไม่ทำเอาหรือไม่เอาสู้หรือไม่สู้ไปต่อหรือจะหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ อันที่ห้าที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้เป็นคนตาบอด คุณจงอย่าเอาหูของคุณไปตัดสินคนอื่น ถ้าวันนี้คุณไม่ได้ตาบอดจงอย่าเอาหูของคุณไปตัดสินคนอื่นนะครับ หลายคนเนี่ยครับ ไม่มองแต่ฟังจากคนนู้นคนนี้นะครับอย่างที่เราเคยคุยเยอะแยะมากมายเขาบอกว่ามนุษย์ทุกคนมักเป็นพระเอกหรือเป็นเทวดาในเรื่องเล่าของหลายหลายคน แต่มนุษย์หลายหลายคนก็เป็นนางร้ายตัวร้ายนะครับหรือผู้ร้ายในเรื่องเล่าของหลายๆคน ก็อยู่ที่ว่าคุณจะชอบคนนั้นหรือไม่ชอบคนนั้นเองเพราะนั้นไม่ถ้าเกิดคุณตาไม่บอดคุณก็ยังอย่าใช้แค่หูของคุณนั้นตัดสินคนอื่นนะครับเพื่อนๆครับ อี พี เก้า ก็มาถึงสุดท้ายละที่ผมอยากจะฝากไว้ก็เรื่องของชีวิตคู่คุณครับคนที่เป็นชีวิตคู่และใช้ชีวิตคู่นะเขาต้องการที่จะป้อนข้าวกันซึ่งกันและกันไม่ใช่ป้อนหญ้าให้กันและกันนะครับ ต้องป้อนข้าวให้กันและกัน ถ้าคุณป้อนหญ้าให้กันและกันแสดงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นวัวเป็นควายแน่นอน นะฮะไม่มีใครไม่มีใครอยากจะได้รับการป้อนหญ้าหรอกคุณครับ คุณเชื่อไหมว่าถ้าคนเขาไม่สนใจและเขาไม่ต้องการให้ของชิ้นนั้นดีแค่ไหนมันก็เป็นแค่ขยะเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นคุณครับเราเกิดเป็นคนแล้วเราต้องไม่เป็นขยะของใครเรามีค่าทุกๆคนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีค่าเราจงสร้างค่าให้กับตัวเราเองนะฮะไม่มีใครจะมาดลบันดาลทุกสิ่งให้กับเราได้เท่ากับตัวเราเองมนุษย์เกิดมาก็เกิดมาแค่คนเดียวสุดท้ายเราก็ต้องไปคนเดียวเพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองด้วยคนเดียวนะครับ วันนี้ อี พี เก้า ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบอีกครั้งหนึ่ง อี พี สิบ นะครับวันนี้ผมมาที่นี่เป็นสถานที่ที่ มีเรื่องราวมากมายเป็นเรื่องเล่ามากมายที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับที่นี่คือช่องไก่นะครับกาญจนบุรีนะครับก็เรามาที่นี่แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตทำความเคารพผู้ที่เขาอยู่ที่นี่ นะครับก็มาเที่ยวนะครับวิวสบายๆอากาศสบายๆร่มรื่นนะครับก็มาเรียนรู้ชีวิตอีกชีวิตหนึ่งขอขอบคุณมากครับสำหรับ อี พี เก้า แล้วเราพบกัน อี พี สิบ อย่าลืมนะครับถ้าชอบ ถ้าชอบผม กดหัวใจเบาๆ แล้วทักมานะครับหรือไม่กดหัวใจเบาๆมาผมจะได้ทักไปถูกคนถ้าชอบใจก็กดไลค์กด love กด subscribe นะครับหรือจะสั่นกระดิ่งติ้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 งให้ผมก็ได้นะครับจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดเลยขอขอบคุณมากครับสำหรับผู้ที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจzhulianหรือผู้ที่ได้ชมวิดีโอคลิปนี้ก็ตามขอบคุณนะครับแล้วพบกัน อี พี สิบ ครับ
僕らきっと待ってる。君とまた会える日々を。桜並木の道の上で手を振り叫ぶよ。どんな
เป้าหมาย เท่ากับคุณค่าบวกความหมาย ถ้าคุณมีเป้าหมายใหญ่มากเท่าไหร่ ชีวิตคุณยิ่งมีคุณค่าและมีความหมายมากเท่านั้น
なりかけても。